ชีวิตติดแงกแป๊กอยู่กับที่มันก็ต้องมีสาเหตุครับ เอาทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ มาดูกันนะฮะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ เคยได้สังเกตกันบ้างไหมฮะ ว่าอะไรเป็นตัวเหนี่ยวรั้งชีวิตเราไม่ให้ก้าวหน้าก้าวไกล <laughs> อันนี้ไม่ใช่พวกคุณเอกธนาธรนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากนิสัยที่ไม่เอาไหนก็เท่านั้นเอง ทำให้ชีวิตติดขัดอยู่กับที่ วันเนี้ยก็จะชวนเพื่อนๆตรวจสอบดูนะครับ ตรงไหนที่เราแก้ไขได้ก็แก้ไขซะ จะได้ขับเคลื่อนเดินหน้าได้กับเขาสักที เจ็ดนิสัยดังต่อไปนี้ครับ ที่เขาบอกว่าไม่เข้าท่า ข้อที่หนึ่ง นิสัยแบบที่ว่าอะไรอะไรก็เราเป็นฝ่ายถูกตลอดเวลา ก็เมื่อคิดว่าถูกซะแล้วก็เท่ากับว่าปิดโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเองไปเลย <laughs> ก็มันถูกอยู่แล้วอ่ะ จะให้แก้ไขยังไงอีกล่ะ เลยกลายเป็นคนทะนงตัวไม่รับฟังคนอื่น ใครเสนอหน้าเข้ามาก็ต้องโดนตอกกลับไปสถานเดียว แบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ สอง นิสัยแบบที่ว่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเองไม่เกรงใจใคร ใครบางคนคิดว่าอาวุโสกว่าทุกคนก็ต้องเกรงใจ บางคนก็คิดว่าเก่งกว่า ดังนั้นใครอย่าเสนอหน้ามาแสดงความคิดเห็น ฉันไม่ฟังหรอก ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราโลกแคบ กลายเป็นคนคิดเองเออเองในที่สุด นิสัยที่สาม นิสัยที่ว่าไม่ชอบวางแผนล่วงหน้า ไม่มองอนาคตอะไรซะบ้างเลย มันก็ทำให้เรามีข้อจำกัด ไม่เผื่อเหลือเผื่อขาด หรือว่าขาดการรับมือ อย่างนี้อันตรายนะฮะ เอะอะอะไรไปก็จะตามคนอื่นไม่ทัน ใช้ชีวิตไปวันๆก็เท่านั้นเอง ไม่ดีหรอกครับอีหลอบนี้ ข้อสี่ นิสัยที่ไม่รู้จักพึ่งพาตัวเอง หรือว่าชอบพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ ชีวิตเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าถึงเวลาที่คนอื่นเขาไม่ให้พึ่ง เป็นนั้นว่าเกมเลยทันทีนะครับ หรือว่ามัวแต่รอโชคชะตาวาสนาฟ้าลิขิต อันนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน ข้อห้า นิสัยประเภทที่ว่าทื่อตลอดชาติยืดยาดตลอดไป ปรับตัวกับใครเขาไม่เป็น อันนี้ก็เจริญเติบโตยากครับ เพราะโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตลอดเวลา แต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีการพัฒนา ก็เป็นอันว่าโดนทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอน หก นิสัยเก่งในเรื่องการวิจารณ์ฮะ แต่เรื่องงานน่ะไม่ค่อยได้เรื่อง ไงครับคนแบบนี้เป็นนักตินักนินทาหรือว่าเรื่องคนอื่นน่ะรู้ไปหมด แต่เรื่องตัวเองไม่รู้อะไรเลย อย่างนี้จะไหวไหม และข้อที่เจ็ด นิสัยขี้แหยใจปลาซิว ดังนั้นก็จะกล้ากล้ากลัวกลัวติดกับดักการไม่ลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กลัวโน่นกลัวนี่แบบไม่มั่นใจตัวเอง พูดง่ายๆว่าภาคทฤษฎีน่ะพอได้ แต่ภาคปฏิบัติเนี่ยไม่ work อย่างนี้ชีวิตจะเดินหน้าได้อย่างไร จริงไหมครับ เวลาผ่านไปก็ยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะ มันต้องตัดสินใจโชะเชะลงมือทำซะเลย ดีกว่าไหมครับ สรุปก็คือนิสัยทั้งเจ็ดเรื่องที่จะทำให้เราอยู่กับที่พวกเราอย่าได้หาทำนะครับ มันจะเป็นตัวฉุดรั้งชีวิตเราซะเปล่าๆ มาเดินหน้าลุยซะตั้งแต่วันนี้ เดินไม่หยุดเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์